รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พบกับเราในรายการรักกระดุกออนทัวร์นะครับ
รักกระดุกออนทัวร์ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับพร้อมกับน้องนุ้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ให้ความรู้เราเป็นวิทยากรของที่นี่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เรายืนอยู่ในส่วนของ
ส่วนของลานพระสามสมัยค่ะ
ลาน
ลานพระสวนสามสมัย
ตรงนี้จะเป็นพระสมัยแรกค่ะ
พระ
ครับผม
พระสมัยอยุธยาค่ะ
สมัยแรกอ๋อ
อยุธยาเลย นะครับ มีอยุธยา
สุโขทัย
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 เชียงแสน
เชียงแสนนะครับ
เชียงแสน
เดี๋ยวเราไปดูอยุธยากันก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ตรงนี้เราก็อยู่ที่เอ่อ
พระอยุธยาค่ะ
ใช
อยุธยานะครับ
่
พระสมัยอยุธยานะคะสังเกตได้เลยนะคะด้านบนสุดพระเกศมาลาเป็นรูปเปลวรัศมีเพลิงนะคะ
ครับ ครับ
อ
ครับ
หรือว่าเปลวไฟ
ืม
ส่วนเส้นผมนะคะเป็นแบบหนามขนุนขนาดเล็กทำแบบง่าย
แล้วเนี่ย ครับผม
ๆนะคะ
อืม
พระพัก เศร้าหมองพระวรกายสู้ผอมนะคะเพราะว่าช่วงสมัยอยุธยาจะมีการทำทำศึกสงครามเยอะนะคะ
อ้าว ทำไมอ่ะ ครับผม
ค่ะ
แล้วช่างเนี่ยจะปั้นพระโดยสื่อความรู้สึกตัวเองออกมานะคะ
อ๋อถ่ายทอดจากความรู้สึกหรือ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ตัวเองประสบอยู่ในช่วงนั้นก็เลยถ่ายทอดมา
ใช่ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่
สุโขทัยค่ะ
สุโขทัยนะครับ
สุโขทัย
สมัยสุโขทัยนะคะพระจะสวยงามกว่าอยุธยานะคะ
ครับ อิ่มกว่า
อิ่มกว่า
สังเกตนะคะ
ครับ อ่ะตั้งแต่ยอดเลย
อ่า พระเกศมาลาด้านบนเป็นรูปเปลวรัศมีเพลิงนะคะ
ครับผม ครับผม
เส้นพระศกหรือเส้นผมเป็นแบบ
ไม่เหมือนกันละ
ขดก้นหอยขนาด
กล้วยหอย
อ่า
เล็ก พระวรกายอ่อนช้อยงดงาม
นะครับ ดูมีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สามแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
พระสมัยเชียงแสน สังเกตนะคะ ว่าลักษณะของพระในสมัยเชียงแสนจะไม่เหมือนกับสองสมัยที่ผ่านมานะคะ
ครับ ครับ
ด้านบนสุดเลยพระเกศมาลานะคะ
อ่า ไม่เหมือนแน่นอน
เป็นรูปดอกบัวตูมนะคะ
อืม
อ๋อ เป็นลูกไม่ใช่เป็นเพลิงละ
ใช
ค่ะ
ค่รับ อ่า
เส้นพระศกหรือเส้นผมจะเป็นแบบขดก้นหอยขนาดใหญ่
อ
นะคะ
อ่า ต่างจากเอ่อสุโขทัย
ืม หอยตัวใหญ่มากกว่า
ต่างจากสุโขทัยนะคะ
ค่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กค่ะ
หอยเล็กอ่า
ตัวเล็กหอยเล็กอันนี้หอยตัวใหญ่
ส่วนอของอยุธยาเป็นรูปรูปหนามนะคะหนามขนุน
ครับผม ใช่ใช่อ่า
พระพักนะคะ แข้งขึมดุดันนะคะ
อ่าแต่คิ้วไม่ขมวด
คิ้วไม่ขมวด
ไม่ขมวดแล้วนะคะ
ครับผม
หน้านิ่งเฉย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็พระวรกายจะบึกบึนนะคะ เพราะว่าพระสมัยนี้จะได้รับอิทธิพลมาจากทางอินเดียแล้วก็ล้านนานะคะ
อืม
ๆ พักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ แนะนำตัวละครเอกนะคะมีชื่อว่า
เป็น
ครับ
ชูชก
ช
ชูชูก
ชก
นะคะ
อืมต้องชูแล้วชกอืม
ค่ะ เขาบอกว่าชูชกเป็นชายชราที่มีความอัปลักษณ์สิบแปดประการนะคะ
ครับ
ค่ะ
เช่นเนื้อตัวตะปุ่มตะป่ำเหมือนเท้าแสนปมเล็บมือเล็บ
อืม
อืม
เท้าเวลางอกออกมาก็จะเน่าเหม็นนะคะเวลาพูดจะมีน้ำลายไหลออกจากปากและมีกลิ่นเหม็นบูดเน่านะคะ
อืม ครับ ครับ
อืม
แต่ชูชกก็ได้ภรรยาที่สวยนะคะที่ชื่อนางอมิตดานะคะ
อืม
เป็น
เป็นหญิงสาวที่สวยแล้วก็เก่งงานบ้านงานเรือนด้วยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าชูชกนะคะเป็นคนที่มีความเจ้าเล่ห์นะคะใช้
ครับ
ค่ะ
กลอุบายหลอกเพราะพานเจตบุตรว่าตนเป็นทูตของพระเจ้าสัญชัยจะ
ครับ
ค่ะ
มาอัญเชิญพระเวสสันดรกลับบ้านกลับเมืองค่ะ
อืม
ค่ะ
พานเจตบุตรก็หลงเชื่อนะคะ
อื
ครับ
หลงทางไปยังเขาวงกตชูชกค่ะ
ม
อ๋อ
โอ
เก่งนะเนี่ย
้ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงสักตัวไหมอาจารย์ <laughs> สุนัข
อ่า ฮะ หมาป่าอ๋อ นึกว่าชูชก
ไม่ใช่ หมาป่า
เทวดามาดลใจนางอมิตดานะคะว่าต้องการเด็กสองคนไปเป็นทาสรับใช้แล้วต้องเป็นกัณหาชาลีเท่านั้นนะคะเพราะว่าพระเวสสันดรจึงได้ทำการบริจาคทานครั้งนี้
อืม ครับ
อ
นะคะ
ผม
ื
แล้วนี่เทน้ำอะไรครับ
ม
ชูชกนะคะกลัวว่าพระเวสสันดรให้เราจะเอาคืนค่ะจึงให้พระเวสสันดรทำการหลั่งน้ำชิโนทกนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านให้แล้วท่านจะไม่เอาคืนนะคะ
อืม ครับผม
แล้วเมื่อพระเวสสันดรทำการหลั่งน้ำชิโนทกนะคะน้ำเนี่ยก็ได้ไหลผ่านมือของชูชกลงสู่สู่พื้นดินนะคะโดยมีพระแม่ธรณีเป็นพยานนะคะ
อืม
อ๋อ นะครับ อืมเป็นเรื่องราวครับผม
ค่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะคะว่าชูชกได้ตัวกัณหาชาลีไปแล้วแล้วจะทำอะไรบ้าง ชูชกนะคะก็ได้ทำการมัดมือแล้วก็เฆี่ยนตีกัณหาชาลีด้วยนะคะ
อืม โอ้ย
โอ้ยนิสัยไม่ด
โอ้ยนิสัยไม่ดีเลย
ี
ค่ะเขาบอกว่า
ตาชูชก
อืม
เทวดานะคะก็เลยเสกนะคะบันดาลทางออกไม่ว่าชูชกจะออกทางไหนก็แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
แต่จะต้องผ่านมือของพระเจ้าสัญชัยเป็นบุตรของกัณหาและชาลีค่ะพระเจ้าสัญชัยนะคะก็เลยเรียกชูชกมาถามนะคะแล้วชูชกเนี่ยก็ได้เรียกค่าไถ่ตัวของกัณหาและชาลี
ครับ ครับ อ๋อ คือยอมแลกก็ได้แต่มีค่าไถ่
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ค่าไถ่ตัวของกัณหานะคะด้วยความที่เป็นผู้หญิงจะมีค่าเท่ากับปราสาทเจ็ดชั้น
ครับ
อ
ปราสาทเจ็ดชั้น
ส่วนืชาลีมีค่าเท่ากับเงินหนึ่งพันตำลึง
ม
ครับ
นะคะ
อืม
ผม
ค่าไถ่ตัวตรงนี้เป็นค่าไถ่ตัวที่พระเวสสันดรได้ตั้งขึ้นนะคะเพราะว่าท่านรู้ว่าท่านเห็นว่าชูชกเนี่ยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์แล้วก็ละโมบกลัว
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าจะนำไปขายให้กับคนอื่นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเรียกค่าไถ่ตัวที่สูงมากนะคะ
สูง
อืม
อ๋อ
แล้วมีปู่กับย่าเท่านั้นที่มีเงินมากมายขนาดนี้นะคะ
ครับผม
อ๋อ
กัณหาชาลีก็เลยมาอยู่กับ พระเจ้าสัญชัยนะคะแล้วท่านก็ได้เรียกชูชกเข้าเมืองขอบใจ
ครับผม อืม
ค่ะ
ที่เอาหลานมาคืนเราจะเลี้ยงดูปูเสือท่านอย่างดีเลย
อย่างดีเลยนะครับ
นะคะเดี๋ยวไปดูโมเดลสุดท้ายนะ
อ๋อ ก็คือ
ครับผม
คะว่าดูแล
หลัง
ก็ตอนนี้เท่ากับว่าไถ่ตัวละ
อย่างดี
ไอตัว
หายตัว
โอ
แล้ว
แล้วนะคะ
เคกันหาชาลีรอดปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะโอ้มาอยู่กับปู่กับย่า
อ่ะ
หลังจากที่โมเดลดูโมเดลสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะบอกว่านางอัปสรา
ค่ะ
ไปไหนอืม
เป็นไข่อ๋อมีตอนสุดท้ายอีก
โอเค มีครับอ่ะ
นะแต่ตอนนี้ เรา
ยัง
พักเบรก
เอาเลยเหรอเบรกเลยเหรอ
<laughs> พักเบรกกันสักครู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่ะพักเบรกสักครู่ครับ อ่ามาโมเดลสุดท้ายปีนี้พรีมันแค่ไหนมาชมกันประธาน
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ผลไม้ยังเต็มเลย
โอ้ยไม่ไหวอะมั้งอาจารย์
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้ไม่ไหวเห็นชุดชกไม่ไหวอะค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะโอ
นี่แหละเขาบ้อก
ย
ทำให้คนได้รู้จักว่า กินไม่รู้จักพอค่ะอาจารย์
เออ เนาะ
ค่ะ
โอ้โหท้องแตกตาย
คนที่กินไม่รู้จักพอนะคะดูเอาไว้
เมื่อกี้อ่ะกินกุ้งกินปูสงสัยกินไม่ปอกเปลือก
ไม่เขาเขาเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ด้วยเขาแบบเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนด้วยว่า
ใช่ใช่
ให้เรารู้จักพอเพียงนะ
รู้จักพอเพียง
อืม
คะ
นะครับไม่งั้น
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่
เดี๋ยวจะ
จบเช่นนี้
อ
แบบ
นะคะ
ชูชก
เพราะว่าชูชกมาต้องการเด็กสองคนเท่านั้นเองค่ะ
ืม
แต่ด้วยความละโมบไม่รู้จักพอนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้มาเสียชีวิตอย่างอนาถแล้วสิ่งที่คิดไว้หรือว่าหวังไว้ก็ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม อ่า ไม่ประสบความ
ไม่ได้
ด้วย
สำเร็จเลย
เลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบตรงที่ท้องแตกตาย
จบตรงนี้เลย ใช่
นะครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังจะต้องไปอีกนะครับในวันพรุ่งนี้ยังพาไปอีกอย่าไปไหนนะครับท่านผู้ชม
ไปอีกนะคะ ใช่ค่ะ ต้อง ใช่ต้องติดตามชมรายการของเรานะคะ
นะครับ ครับ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัท นีโอไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะผู้มีพระคุณนะคะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับ
ค่ะแล้วก็ร้านเสื้อผ้าแสนสวยที่ให้เราใส่อยู่ก็คือร้านคุณผิงนะคะหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นีโอไลฟ์ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เย้